สำหรับสยามบานาน่าเองนะคะ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยในสุขภาพคนไทยทุกคนนะคะ เราในฐานะผู้ผลิตเบเกอรี่ผลิตอาหารในกลุ่มของเค้กนะคะ ที่ส่งต่อให้กับคนไทย เราได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะคะ ที่คนไทยบริโภคน้ำตาลเยอะเกินไปนะคะ ซึ่งหมอหลายๆท่านเขาก็มีความกังวลนะคะ แล้วก็ออกมาเตือนว่าให้พยายามละลดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลิกนะคะ เนื่องจากว่า ผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็ความดันในคนในในประเทศไทยเนี่ยค่ะ มันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ สยามบานาน่าเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมทุกตัวนะคะ ของเรามีในสูตรที่เป็นไม่มีน้ำตาลนะคะ คือใช้ ใช้สารให้ความหวานนะคะ ถ้าคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็มีความซีเรียสในเรื่องของน้ำตาลนะคะ แต่ว่าอยากยังยังอยากทานขนมนะคะ ยังอยากที่จะมีชีวิตชีวาให้ความหวานกับ ในเรื่องของขนมนะคะ ก็คือสยามบานาน่าเรามีทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ